เมื่อกลุ่มของนักศึกษาได้รวบรวมข่าวนะครับ แล้วก็ทำ summary พร้อมกับ ลองเขียน essay ไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องทำถัดมาก็คือการเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมา compile หรือมาประกอบร่าง ให้กลายเป็นรายงานชิ้นที่หนึ่งนะครับที่เราจะเอามาส่ง กันตอนก่อน midterm แล้วก็จะมีการนำเสนอด้วย นั้นการประกอบร่างข้อมูลต่างๆที่มาจากสมาชิกกลุ่มหลายๆ คนมาเป็นรายงานเนี่ยมันก็จะมี วิธีการอยู่นะครับ คราวนี้ในรายงานมันก็จะมีรูปแบบค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ซึ่ง ในคลิปเนี้ยผมก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าวิธีการคิด แล้วก็สิ่งที่อยากจะเห็นมันหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งผมก็ได้หาตัวอย่างนะครับ อันนี้ซึ่งไปหามาจากเว็บเว็บหนึ่งเนาะเขาก็เขียน วิเคราะห์ไว้ อยู่แล้วนะครับ แล้วผมคิดว่าเออนี่พอจะเป็นตัวอย่างได้ แต่ว่าผมมีการแก้ไขตัว text ของเขาบ้างนะ เพื่อให้มันสอดคล้องกับวิชาของเรา แต่ว่าใครที่อยากจะดูต้นฉบับก็ไปตามซอสที่ได้ให้ไว้ในตัวเอกสารนะครับ อันที่หนึ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือว่า ทุกอย่างก็ต้องเริ่มต้นจากการเขียน title ใช่ไหมครับ ซึ่ง title เนี่ย อันเนี้ยเนื่องจากว่าเขาเขียนค่อนข้างเป็น format ชัดเจนนะเขียนว่า Pestel Analysis of the Tourism Industry ซึ่งชื่อแบบนี้มันก็ ค่อนข้างจะแห้งๆหน่อยนะคราวนี้ถามว่าใช้ได้ไหมคำตอบคือใช้ได้นะครับ แต่ว่าเราอาจจะมีชื่ออื่นๆที่ดูแล้วน่าสนใจมากกว่านี้นะครับ หรือดูแล้วดูแล้วมันเหมือนน่าดึงดูดมากกว่ามันเหมือนกับพาดหัวข่าว ที่ทำให้คนอ่านแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเราก็อาจจะใช้ การตั้งชื่อที่หวือหวาหรือดูน่าสนใจกว่านี้ได้นะครับ ก็ แน่นอนในรายงานของเราต้องมี title แต่ว่าสิ่งถัดมาก็คือ มันจะต่างจาก essay ที่เราเคยทำก่อนหน้านี้ก็ตรงที่ว่านะครับ ในส่วนของรายงานเนี่ยมันต้องมีสิ่งที่เรียกว่า ตัว heading อยู่ด้วย heading เนี่ยมันก็เหมือนเป็นชื่อของ อ่า section หรือส่วนหนึ่งของ อตัวรายงานคืออย่างเงี้ยเวลาเราเขียนตัว text ที่มีความยาวมากๆเนี่ย ในแต่ละส่วนย่อยเนี่ยมันก็จะมีความยาวค่อนข้างเยอะ นะครับคราวนี้ไอ้พอมันมีความยาวค่อนข้างเยอะเนี่ย เราอยากจะให้ผู้อ่านเนี่ยได้รู้ชัดๆเลยว่าตอนนี้เรากำลังจะพูดถึงเรื่องอะไร ดังนั้นการใช้ heading เนี่ยมันจะเป็นการ บอกผู้อ่านเลยว่าต่อไปนี้ฉันกำลังอยากจะพูดถึงเรื่องนี้ ต่อไปนี้สิ่งที่จะพูดเนี่ยมันเป็นส่วน ไหนของตัวรายงานนะครับ อย่างเช่น ในรายงานของพวกเราเนี่ยผมจะบังคับเลยว่า โผล่ขึ้นมาเป็น section ที่ที่หนึ่งหรือ section แรกของตัวรายงานจะต้องมี section ที่เรียกว่า introduction หรือเป็นคำนำซึ่ง introduction เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วย การเล่าเรื่อง background ใช่ไหมครับของอุตสาหกรรมที่เราอยากจะทำพร้อมกับให้เลขสถิตินะอันนี้เคยอธิบายไปครั้งหนึ่งแต่ว่า กันลืมนะครับนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องพูดถึงก็คือถ้าเกิดอย่างเช่นผมอยากจะเขียนเกี่ยวกับ tourism industry อาจจะต้องมีการเล่าถึง tourism industry ไม่ว่าจะเป็นระดับ นานาชาติหรือจะเป็นระดับประเทศเนี่ยก็ต้องระบุให้ชัดใช่ไหมครับ แล้วก็บอกว่าตอนนี้มันกำลังเกิดขึ้นอ่ามันกำลังมีอะไรเกิดขึ้นบ้างใน tourism industry อย่างเช่นอันเนี้ยเขาเริ่มว่า tourism has seen A boom in recent times. Tourism has seen a boom in recent times. ก็บอกว่าตอนนี้ อันนี้น่าจะเป็นเขาเขียนตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ใช่ไหมครับ บอกว่าตอนนี้เนี่ย ธุรกิจที่เป็นการท่องเที่ยวมันน่าจะเริ่ม เริ่มต้น ที่จะดูดีแล้วหรือมันเริ่มได้รับความนิยมแล้วคือธุรกิจมันกำลังจะโตนะครับ อันนี้นะ คราวนี้โดยหลักของเราเนี่ยการเขียนแบบนี้ผมพูดได้เลยว่า ถ้าเขียนแบบไม่มีแหล่งอ้างอิงเนี่ยมันก็ไม่ค่อยน่าเชื่อถือ แต่ว่าในตัวอย่างที่เขาทำมาให้ดูเนี่ยเขาไม่ได้มีการอ้างอิงใดๆนะครับ แต่ของเราเวลาทำจริง ๆ แล้ว ถ้าเราบอกว่า tourism has seen a boom in recent times บอกว่าเออตอนนี้ tourism กำลังโต แน่นอนว่าสิ่งที่เราต้องทำตามก็คือการเอายอด จำนวนนักท่องเที่ยวหรือรายได้ที่เกิดจากการท่องเที่ยวเนี่ยของสัก สองถึงสาม ปีมาทำเป็นสถิติใช่ไหมครับแล้วบอกว่า สถิติมันเป็นแบบนี้แล้วก็มีแหล่งอ้างอิงที่ชัดเจนอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะทำให้ความน่าเชื่อถือของรายงานเรามีมากขึ้น แต่ว่าสิ่งที่อยากจะเล่าสาระสำคัญก็คือบอกว่าโอเค มันจะต้องมี section ชัดเจน เช่น เนี่ย section แรกก็คือทุกคนจะต้องเขียน introduction นะครับ อันนี้เป็น heading introduction เป็น heading ของอตัว text ส่วนนี้นะครับนะ อันนี้พอทำเรื่อง introduction เสร็จถัดมาเนี่ย ในเนี้ยจะมีอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเขาจะเขียนเลยครับว่า อันนี้นะฮะ ลองดูประโยคนี้เนาะ This analysis will allow you to better understand uh, to better understand the future of this industry and the aspects that it needs to deal with um, on an immediate basis. ก็เขาจะบอกเลยครับว่าตกลงแล้วสิ่งที่เขาอยากจะพูดถึงต่อไปเนี้ย มันคืออะไรนะครับ แล้วไอ้บทความเนี้ยมันมีหน้าที่อยากจะทำอะไรนะ อันนี้เราเรียกว่าเป็น sign posting หรือเป็นป้ายที่ชี้ให้เห็นเลยว่า สิ่งที่ฉันอยากจะทำต่อไปนี้นะครับ ฉันอยากจะทำเพราะ เหตุผลดังต่อไปนี้นะฮะแต่ก่อนหน้านี้อีกอันหนึ่งที่เป็น sign posting ที่ดีนะครับ อันนี้นะ In this article, we present an analysis of the political, economic, social, technological, legal, and environmental factors that affect the tourism industry. มันเป็นป้ายชี้สำคัญเลยที่บอกว่าใน article นี้เราอยากจะพูดถึงสิ่งต่างๆ ดังต่อไปนี้ เราจะไม่พูดมากกว่านี้แล้วเราจะไม่พูดน้อยกว่านี้ และการพูดทั้งหมดนั้นก็เพราะว่าเราอยากจะให้ผู้อ่านเนี่ยได้เข้าใจว่า ต่อไปนี้ industry เนี้ยจะเป็นอย่างไร แล้วก็คนที่อยู่ใน industry หรือคนที่สนใจ industry เนี้ยถ้าจะเข้ามาเนี่ยจะต้องไป ดีลหรือไปใส่ใจเรื่องอะไรบ้างนะครับ มันก็จะเป็นการ เขาเรียกว่าบอกผู้อ่านอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าจะคาดหวังอะไรจาก บทความนี้ได้บ้างนะอันนี้เป็นเป็นการเขียนที่ดี ซึ่งไอองค์ประกอบเนี้ยนะครับจะอยู่ในส่วนที่เป็น introduction นะบอกว่าบทความนี้จะพูดถึงเรื่องอะไร แล้วทำไมคุณต้องรู้นะครับ อันนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญเลยนะ นอกจากการให้ background เกี่ยวกับ industry แล้วนะครับ หลังจากนั้นครับก็จะมี heading ถัดมาเลยพูดถึงแต่ละ factor เลยใช่ไหมอย่างอันเนี้ยก็เป็นเขาเริ่มต้นด้วย political factors นะครับ คราวนี้ ถ้าเกิดว่าใน political factors เนี่ยมันมีหลาย ๆ factors ที่เกี่ยวข้องใช่ไหมครับ นักศึกษาก็อาจจะเอา factor ต่าง ๆ เนี่ยมามาเขียนเป็น heading ย่อยที่ผมเรียกว่าเป็น heading level สอง นะครับ อันเนี้ยซึ่ง heading ย่อยเนี่ยก็จะมีการบอกเลยว่าปัจจัยที่ฉันจะพูดถึงมันมีดังต่อไปนี้ heading ย่อยอันที่ หนึ่ง friendly borders นะครับเริ่มมีการเปิดพรมแดนกันมากขึ้น ถัดมาเรื่องอะไรอีก political stability นะครับ ความมั่นคงทางการเมือง มีเรื่องอะไรอีกไหมอ่ามีอีกนะครับ มีเรื่องของ government regulations มีเรื่องของกฎหมายที่ออกโดยรัฐบาล ก็จะเห็นว่าพอมันมี heading ย่อยแบบนี้ มันทำให้ผู้อ่านรู้ละเอียดเลยว่าใน paragraph ต่อไปเนี้ยเขาจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง ดังนั้นหน้าที่ของ heading อะครับ มันมีหน้าที่ที่จะสื่อสาร แล้วบอกผู้อ่านเลยว่าต่อไปนี้ฉันกำลังจะพูดถึงเรื่องนี้ แล้วถ้าเธอไม่มีเวลาอ่านรายละเอียดปลีกย่อย แค่อ่าน heading ก็จะเข้าใจแล้วว่าเขาอยากจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง แน่นอนนะครับอาจจะเป็นภาพกว้างๆ ถ้าอยากจะรู้ย่อยจริงๆ ต้องไปอ่านตัว text ข้างในที่เป็น paragraph อยู่ข้างใน แต่ถ้าไม่มีเวลาอย่างน้อยรู้ละเขาจะพูดถึงเรื่องนี้ friendly borders political stability government regulations ก็จะสังเกตว่าไอ้ของพวกนี้จริง ๆ แล้วอ่ะเวลาเรา outline ครับเราก็จะ outline factor เหล่านี้ไว้ก่อนใช่ไหมสังเกตนะครับทางด้านซ้ายมือในจอภาพก็จะมีเรื่องของการ outline ว่าเออต่อไปนี้ article เนี้ยจะพูดถึงเรื่อง political factors นะ economy factor และก็ factor ด้านอื่นใช่ไหมแต่ถ้ามาดูแล้ว factor ในแต่ละส่วนจะแบ่งเป็นอะไรบ้าง ก็จะมีการ outline ไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ หน้าที่ของเราก็คือเราเอารายละเอียดที่เราหยิบมาจากข่าวเนี่ยมาใส่ไว้นะครับ เพื่ออธิบายว่าไอ้ที่ outline ไว้เนี่ยรายละเอียดปลีกย่อยมันคืออะไร ก็ไล่ยาวลงมานะครับ economic factor มีอะไรบ้างอ่าโอเค มีเรื่องของการที่บอกว่ารายได้เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ มีเรื่องของอภาวะทางเศรษฐกิจโดยรวมอะไรอย่างนี้เนาะที่ว่ามันทำให้คนสามารถท่องเที่ยวได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ก็ว่ากันไป คราวนี้พอมีสิ่งนี้ก็จะยาวไปใช่ไหมมีกี่ factor มีกี่ด้านอย่างของพวกเราเนี่ย ของพวกเราทำ PESTL มีอยู่ ห้า นะครับ ไม่ใช่ หก นะครับ เพราะว่าเราตัดเรื่องของ eco เรื่องของ environmental ออกไปนะครับ ก็ทำไปให้จนครบเนาะ แล้วสุดท้ายก็มาปิดที่ conclusion นะครับ ว่าตอนจบจะจบว่ายังไง ก็มาสรุปรวบรวมเนาะเขาอาจจะสรุปว่าโอเค ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของ factor ทั้งในเชิงบวกเชิงลบแหละ แล้วก็แต่ละ factor เนี่ยมันก็จะมีผลกระทบไม่เท่ากัน บางอันเป็นผลเชิงบวก บางอันเป็นผลเชิงลบใช่ไหมครับ แต่ว่าอันไหนมีความสำคัญมากน้อย ก็จะมาสรุปอยู่ในนี้ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็เขียนอยู่ใน conclusion นะครับ แต่ว่ามันมีอีก section หนึ่งที่นักศึกษาต้องมีนะครับ ก็คือส่วนที่เป็น references นะครับ ในรายงานก็ต้องมีทั้ง in-text reference แล้วก็มีทั้งตัว section ท้ายที่บอกว่ามี reference อะไรบ้าง มีกี่ article ที่เราใช้ มีกี่ข่าวที่เราใช้นะครับ ก็ไล่มานะครับ อันนี้ก็คงจะไม่ยากแล้วล่ะ เพราะว่าเรามีการเขียน reference ไปในตัว assignment แรกที่เป็น essay บ้างแล้ว แล้วเราก็ถ้าเกิดกลุ่มไหนใช้ข่าวเดิมเนี่ยแน่นอนครับเราสามารถใช้ reference นั้นมาต่อได้เลยเพียงแต่เรียง reference ให้เป็นตามลำดับตัวอักษรให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับดังนั้นตัวรายงานชุดนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไปกว่าเดิม สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาเลยก็คือการเอา heading มาใส่นะครับเนื่องจากว่าตัว text มันยาวนะการมี heading จะทำให้ผู้อ่านสามารถเรียกว่าหยิบประเด็นสำคัญได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็รู้โครงสร้างของตัว report เราได้ง่ายขึ้น และนอกจากนี้นะครับแน่นอนการชี้หรือให้ signposting ที่ชัดเจนว่าใน article นี้ประกอบด้วยหัวข้ออะไรบ้าง ตั้งแต่ต้น แล้วก็บอกว่าทำไมผู้อ่านถึงต้องรู้เรื่องนี้นะครับไว้ใน introduction section ก็จะเป็นเงื่อนไขอันหนึ่งที่ผมอยากจะให้นักศึกษาเขียนไว้ในตัวรายงานนะครับ ก็จะเป็น trick สั้นๆนะครับ ก็มีเรื่องหนึ่งเนื่องจากผมพูดถึงเรื่องการเขียน heading บ่อยนะครับ ผมก็จะมี assignment ประกอบกันนะ ซึ่งผมก็หยิบมาจากหนังสือของอาจารย์สายนาทีนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อเป็นบทความที่มาจากเว็บไซต์นั่นแหละ ก็อยากจะให้นักศึกษาลองไปดูซิว่าการเขียน heading ที่ดีเป็นอย่างไรนะครับ assignment นี้จะให้นักศึกษาลองลอง match นะว่าถ้าเป็น paragraph ที่เขียนประมาณนี้ heading ควรจะเป็น heading ไหนนะครับควรจะเขียนว่าอะไร คราวนี้อันหนึ่งที่อยากจะให้สังเกตก็คือว่า heading เนี่ยไม่ว่าจะเป็นใน assignment ที่จะให้ทำนะครับ หรือเป็นตัวอย่างที่ผมหยิบมา heading ที่ดีเนี่ยมันจะมันจะมีความยาวไม่มาก จริง ๆ แล้วประมาณ สามถึงห้า คำไม่เกินนะครับ สามถึงห้า คำไม่เกิน heading ที่ดีควรจะเขียนประมาณนี้สั้นๆ ง่าย ๆ ได้ใจความ แล้วก็สอดคล้องกับสิ่งที่จะอธิบายในรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ลองดูฮะว่าเอาเทคนิคพวกนี้ไปประยุกต์ใช้กับตัวรายงานของพวกเรา แล้วก็ลองไปทำ assignment นะครับ ซึ่งตัว heading เนี่ยอันนึงก็คือมันมักจะออกเป็นข้อสอบ midterm ด้วยนะ บอกว่าเขาก็จะให้บทความมานะครับ ซึ่งบทความนั้นเนี่ยก็จะมีความยาวพอสมควร แต่ว่าไม่ได้มี heading มาให้ สิ่งที่อยากจะให้ทำก็คือให้นักศึกษาลองเขียน heading ลงไป เดี๋ยวผมจะมีแบบฝึกหัดเรื่อง heading เนี่ยทิ้งไว้นักศึกษาทำเยอะๆนะครับ จะได้หัดทำก่อนที่จะไปสอบได้นะครับสำหรับคลิปนี้เราแค่นี้ครับ